เรานะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กันในเกม ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ขอข้ามไปก่อน skip กด X ไม่ได้ skip X ไม่ได้ แต่สี่เหลี่ยมเร่งความสามเหลี่ยม โอเค นี่คือบอกใครเกมในทางของเกมนะครับ โอเค กด start อ๋อครับ start ถึงจะอันนี้ skip อ่ะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมนายเป็นที่จะมา cast เกม Ben ten Ultimate Alien Cosmic Destruction นะครับ โอ้โห โหภาคที่แล้วเพิ่งอัดจบไปภาคนี้ต่อเลยนะครับ กดสตาร์ทใช่ไหมโอเคดูกระ แรก Omnitrix โอเคครับ โอเค นี่ครับ ผมเพิ่งเล่นนะ เออ เห็นไฟล์ไหมเนี่ยเพิ่งเล่น select เอ่อ select อันแรกเลยครับพอเราเลือกอันแรกเนาะ ให้ตั้งชื่อของคุณนะครับ เดี๋ยวขอตั้งชื่อแป๊บนึงนะครับ เอ่อ เอ่อ อ่า นี่ครับ ชื่อของผมนะครับ กล้วยใหญ่ อ่าเนี่ย ก็ new game นะครับเนื่องจากเราเพิ่งเล่นเนาะ เอ้ย เราลืมเราลืมอ่านนี่เลยคู่มือการเล่น โอ้ย ตรงนี้ครับ โอ้โหเบน เอ้ย เวนกับ เอ่อ เควินละจอห์นโคนะครับ ทุกคนอาจจะดูพวกไอเลฟอร์การ์ติเมทมาแล้วเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับ โอเค เบนก็แปลงร่างไม่ได้ครับเนื่องจากออมที่กัดข้ออีกแล้ว โอเคครับ คือผมไม่ได้จะต้องอธิบายพลัง มากๆครับใน Ultimate หรือ Alien Force ครับ แต่ ถ้าคุณอยากรู้คุณก็ไปดูกันนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูนะ ผมก็ผมดูแล้วนะตั้งแต่เบนคลาสสิกจน Ultimate นะครับส่วน Omniverse ก็น่าจะรู้แล้วมั้งไปดูแหละ นี่ก็จะเป็นไอเด็กอะไรวะผมไม่ spoil แล้วครับ น่าจะเป็นอะไรว่าเด็กที่มันอยู่ใน Ultimate อะที่มันเป็นแบทขับเบนนะครับอัติอ่ะขอ spoil นะมีเนื้อหา spoil ละทีนี้ Ultimate ครับ เอ่อในภาค Ultimate ครับ คือเบนอ่ะ มันเป็นอะไรวะ รู้ว่าแบบคนรู้แล้วเบนเบนแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้อันนี้ใครวะเนี่ยมึงใครเนี่ย โอ้เบนเออนายอยู่ในโอ้โหครับ ฉากโหลดเป็น Ultimate Humungosaur แล้วแสดงว่าเราได้ใช้ได้หรอครับ โอเค อ๋อโอเคครับ อันนี้คือเดี๋ยวขอดูปุ่มครับ upgrade form เหรอเราน่ายังไม่มีของชั้นฟอร์ม เปลี่ยนได้ครับ ขอไม่เปลี่ยนแล้วกันเอาเซตนี้แหละที่มันให้มา โอเคกด X คือ start โอเคมาแล้วนะครับ ฟึบอ่านี่ไงเขาเร่งเวลาเลยกัน <laughs> เล่นเบียวเล่นเบียว โอ้ย เราจะไม่สนใจคำที่เกวนพูดนะครับเนื่องจากอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อันนี้เอ่ออันนี้คือเดิน เดินสตาร์ทคือนี่เดี๋ยวดูก่อน ชีตไม่ไม่มีชีตออฟขอดู option ก่อน ซาว gameplay ทีมพี คืออะไรวะ ผมไม่รู้อ่ะ มันดูนี้ไม่ได้เหรอแล้วก็ continue เลย resume game อ่า อันนี้คือต่อย ต่อยธรรมดา สามเหลี่ยมคืออะไร สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคือบล็อก ถ้าต่อยระหว่างบล็อกคือกลิ้งเหรอ คืออะไร อันนี้ไอ้โหนี่ก็เข้าไปตีไหแบบ Resident Evil กด O ทำอะไรได้ อันนี้ X กระโดดรู้แล้ว อันนี้อะไร อ๋อ เปลี่ยนร่าง อ๋อ เห็นแต่ขวาล่างปะเออ ถ้าผมกดตามลูกศรมันก็จะเปลี่ยนร่าง โอเค แล้ว R คืออะไร ไม่รู้ R คืออะไรวะ L L คือเปลี่ยนมุมมอง โอเคงั้นเอาเบนไปเดินก่อนแล้วกันนะ ไป ฮู้ โอ้ย โอ้โห หินถล่มอยู่ดี หินก็ถล่ม นะ เออ ตอน ตอนมาไม่ถล่ม ตอนเข้ามาปุ๊บถล่มปั๊บ โอ้ย แย่แล้ว ไอ้เบน หินมาถล่มอ่ะ โฮ L เพื่อดูอาราว อ่ะ โฮ L จัดเฟส L ถ้า ถ้าคุณไม่รู้ไปทางไปคุณก็กด L โอเค โอเค อะไรอะ เพื่อกด Object เหมือนเกวนจะบอกว่าถ้าเราเนี่ย ถ้าเราเข้าไปใช่ไหมเวลาจะกด Object อะไรแล้วให้กด O อ่า โอ้ยโอ้ศัตรูเฮ้ย เดี๋ยวมันเป็นตัวนี้เปล่าวะ ตัวลูกน้องของอะไรวะ ไอตัวนั่นแหละที่เรา ที่มันเป็น mini boss ที่เราเจออะ Pickaxe Minion เออ ชื่อ ชื่อ ชื่อนี้มั้ง Pickaxe Minion แล้วไม่มีชื่อที่ดีกว่านี้หน่อยเออ เดี๋ยวตัดเข้าไปการต่อสู้เลยครับ เนื่องจากคลิปผมมันอัด อัดไม่ได้เยอะนะ โอเค งั้นเราใช้ เอ่อ X เอ่อ ใครดีวะ Echo Echo มา เอ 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 อี อืม เอ เอ โอ้ย ไป ง่ายๆ โอเค เช็ค your access ด้วยกดอันนี้สี่เหลี่ยม โอเคครับ ถ้ากดสี่เหลี่ยมสามอันก็จะเป็นแบบท่า ท่าจบครับ โอเค ฟุบ ฟุบ ฟึบ ฟึบ โอ้โห โอ้โห ไปเก็บไหก่อน เก็บไหปูปลา นี่ไง เจอ เอ็กโค เอ็กโค ตี ผม อ่ะ ย้ำอีกทีนะครับ ใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ อะไรวะ โอเค เดี๋ยวนี้ปัทโท เออมาอันนี้ก็ทางไปใช่ไหม โอเค มา เออเราเปลี่ยนไอ้เรื่องมาสวมไฟบ้าง ไปไปไป ปึ๊บ ปุ๊บ โห ไอ้ตัวนี้กระโดดไกล วู้วู้ วู้วู้ เอาละอะไรวะเนี่ย ใช้อ่าใช้ Special Attack ครับ โฮ R แล้วกดสามเหลี่ยมหรือปุ่มมันนี้อ๋อ อ๋อ มันจะเสียค่า stamina ด้วย ถ้าเราตีก็จะได้ stamina กลับมา อ๋อ แล้วอ่าผมขออธิบายนะครับเผื่อใครไม่เข้าใจเนาะ ถ้าเรากด R ค้างแล้วกดปุ่มอื่นอะ แบบปุ่มสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม O X นะครับ มันจะเป็นใช้ Special Attack ก็คือการโจมตีแบบพิเศษได้ลอง อันนี้ดิ ฟึบฟึบฟึบโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตราย โอ้ย อันนี้อะไรวะ อันนี้ออกไปเลยได้ได้ใช่ไหมโอเคปุ๊บ ปุ๊บอ๋อ ออกไง ก็ออกตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช้ Tail Spin ครับ Tail Spin กระโดดไกลแล้วก็ อ๋อ แล้วกระโดดค้างมันจะเป็นแบบนี้ โอเค ตรงนี้ก็ยังไงก็ต้องใช้ Tail Spin เออเผื่อใครไม่เข้าใจชื่อเอเลี่ยนไปดูไปดูมาก่อนนะครับ ย้ำไปดูมาก่อน อันนี้บอกให้กดใช้มิฮิมังกะซอเพื่อทำลายใช่ไหม ใช่โอเค เฮ้ยโหเป็นที่นี่สันอิวแกมาทำอะไรที่นี่วะ แกจะมาทำลายแผนของฉันอีกแล้วโอ้ยลูกน้อง เอามันดิ ผู้บอยเอาเลยอุ้ยเอ๊ะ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 เฮ้ยจ้าอุ้ยเอามา ultimate เลยอะ ultimate ฮิวมังกาซอ ขอลองดิ skill ปล่อยพลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่าท่าปล่อยปล่อยจรวดเอ้ย skill นี่ทุบทุบทุบ บ้ามากบ้ามาก skill ชุบ skill สามเหลี่ยมอุ้ยอุ้ย skill สี่เหลี่ยมโอ้ยโอ้ยพุ่งชนมาเลยพุ่งชนมาเลยโอ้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 ย หมดไปแล้วหมดไปแล้วหมดกันไปแล้วฮิวมังกะซอ ฮิวมังกะซอไอ้ฮิวมังกะซออืมทุบดิ อืมอืมอืมฮิวมังกะซอฮิวมังกะซอยิงดิ อืมยิงยิงยิง ยิงยิงโอ้ฮิวมังกะซอยิงแล้วยิงแล้วโอ้กดสี่เหลี่ยมโอ้ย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 โคตรโหดโคตรโหดสี่เหลี่ยมตีตีธรรมดาบ้างโอ้ตีธรรมดาก็โหดฮิวมังกะซอไงฮิวมังกะซอฮิวมังกะซอฮิวมังกะซอ ฮิวมังกะซอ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 ฮิวมังโอ้บ้าแล้วฮิวมังกะซอฮิวมังกะซอเฮ้อ เออโชคดีมาก แล้วที่แกไปรับไปอันนี้คนนี้ไปก่อนเออเออกลับมาเป็นร่างเดิม เหนื่อยฮิมังกะซอเหนื่อย โอเค คุณสามารถใช้ Echo Echo ในการแยกร่างได้ ถ้าคุณอยากเรียกร่าง Echo Echo Ho R แล้วก็กดโอเคได้เลย หุบปากดิ เออแปลงร่างเป็น Echo Echo แล้วกด O แยกร่างอ๋อโอเค จุบกดเอากด O อันนี้ Interact O เรียบร้อย แล้วไปไหนต่อ ไปตรงนี้ไปอ๋อ นี่นี่ อือเทโรสปินโอเคข้ามไปเลยครับ มาไหนๆก็ลองละมาเทโรสปินไม่เคยใช้เลย ใช้แค่กระโดด นี่ นี่ เออ ได้อยู่ โอเค เหมือนตัวนายใหญ่ๆเกินไปนะ ให้นายเป็นตัวที่ตัวเล็กๆ โอเค รู้แล้วตัวเล็กๆ ไป ไปกันไอ้โคโก โอเค ต้องตีก่อนนะ เร่งเวลาไปครับเร่งเวลาเร่งเวลาปุ๊บ เอ๊ะเอ๊ะ เอาละ โอเค เราสามารถ ผลักพวก object ใหญ่ๆด้วยฮิมังกาซอนะ อ่า ให้กด O ครั้งเดียวนะจ้าไม่อดกด O ค้างเหมือนฟูอาร์มภาคที่แล้ว โอเคได้เลย อ่าแล้วก็ฟืบ ฟืบแล้วไปไหนอะ ไม่เห็นเปิดเลย เห็นเปิดเลย โอ้ เกมหลอกลวง โอ้ เห็นเปิดเลยตีโคมไฟตีโคมไฟ อันนี้อะไร อ๋อ นี่ปุ่มเปิด อ๋อ ให้เราผลักอันนี้ใช่ไหม ผลักผลักอันนี้ใช่ไหม อ่า ใช่จริงด้วยไป เอ้ย เบน เออเออมึงเคเบน เออโอเค เควินขอบใจมาก เราจะไปที่มันสำคัญทีมันก็สำคัญหมดเลยแต่ผมขี้เกียจแปลและผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ โอเค X เอ้ย skill ใช่ skill เหมือน ultimate แหละแต่แค่เบากว่า เบาเท่าขี้ปะติ๋ว แล้วกันไอ้โคโค โอเคนี่ โอเค น่าจะผลักได้ใช่ไหม ผมไปติดของใหญ่ๆเร่งเวลา เออ ใช่ผลักได้จริงด้วย ให้เราผลักไปตรงนั้น โอเค เข้ารูเล็กๆตรงนี้ก่อนใช่ไหม เห็นตั้งนานแล้วขัดใจ โอเคเร่งเวลา ไป กันเลย เราก็มาตรงนี้ให้เรากด O ที่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า เหมือนจะเปิดแล้วก็ก็ใช้หิมะกัดซอ เอ่อ grab เอ่อ grab ตรงนี้ อ่า อ่า เอา ไป ว่าแต่เกมนี้มี save เปล่าวะ มีที่ save ไหม เอ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นก็ เออ อ่ะแล้วก็ไปทางนี้ เฮ้ย ไอเบน ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้ว ประเด็นน่ะ มันโจมตีแล้วเธอกดบล็อกในจังหวะอันนี้พอดีมันจะทำให้คือเอ่อเคาน์เตอร์การโจมตีได้ โอเคนะวะ ลองดูดิ เฮ้ยเอ้ย ไม่เอาเจอหิมังกรซองไงไม่เคยเจอไม่ ไม่เคยเจอเอาเอาอะไรเด้งไหม เด้งเฟซบุ๊กครับ เอ้ยเอ้ย เคลียร์จบจบไปเลยดีกว่า อืออืออือตายตายหมดตายหมดไอ้พวกกีกี้ไอ้พวกกีกี้ อืมไอ้พวกกีกี้ไอ้พวกกีกี้ กีกี้กีกี้ไม่ต้องเคาน์เตอร์หรอกกีกี้เอ้ยโอเคกด O ครับ ปึ๊บโอ้ยยังไงจุด save ครับอาจจะอยู่ที่จุด save นะ ว่ามันอาจจะยาวก็ได้โอเคแสงเปิด อ๋อแล้วไงต่ออ๋อนี่คือของปลอมครับเออเราต้องทำให้แสงเปิดว่าไหนคือของจริงของปลอมเหรอ อ๋อ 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 TaleSpin เออเรียบร้อยจุ๊บจุ๊บ โอเคขอ save ไว้ก่อนนะครับโอเคขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะครับเนื่องจากเครื่องผมมันรับ เอ่อการอัดคลิปยาวไม่ไหวโอเคจบไปกับ TaleSpin หมุน เออใช่ TaleSpin หมุนขอจบก่อนครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าครับ